สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ทรัพย์รุ่งเรืองการช่างนะครับ วันนี้จะมารีวิว ฮีโน่นะครับ ตัวนี้เครื่อง108 85นะครับ HO7C นะครับ ตัวนี้เป็นสิงห์ไฮเทคนะครับ นี่นะครับ สิงห์ไฮเทคครับ ลายสวยๆนะครับ คันนี้เป็นสองเพลานะครับ ลูกค้า ท่านไหนที่หาอยู่สอบถามได้นะครับ สองเพลาเพลาใหญ่นะครับ เช็คเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ พร้อมวิ่งครับ คันชงคันชักเสร็จสับเรียบร้อย อะไรแต่งพร้อมนะครับ ลูกค้านะครับ เหลือผ้าใบหน้านะครับ รอทะเบียนก่อนครับ ถึงจะใส่นะครับ ตัวนี้วิ่งทางไกลได้นะครับ วิ่งทางไกลได้นะครับ ลูกค้า เดี๋ยวจะพามาดูลายนะครับ ตัวนี้ลายโทนดำน้ำเงินแก้วนะครับ คันนี้ต่อกระบะจากอู่ของเราเองนะครับทรัพย์รุ่งเรืองการช่างนะครับ ครับผม พามาชม ครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ลูกค้า ราคาขาย 730,000นะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ ภายในก็สภาพ 75% นะครับ 75% ครับผม ครับภายใน ครับผม นะครับ รถพร้อมนะครับ วิ่งทางไกลได้นะครับคันนี้ วิ่งทางไกลได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างใหญ่นะครับ ลูกค้า เพลาฮีโน่นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ หม้อลมเบรกเป็นของโปรเฟียนะครับ เดินท่อสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวพามาชมเพลานะครับ นี่นะครับ เพลาไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีรั่วนะครับ เบรกเช็คเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้า เสร็จสรรพเรียบร้อย ปูยางกันลื่นให้พร้อมนะครับ 730,000ครับผม ครับ แต่ดงแต่ด่วนใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามช่าได้เลยนะครับ นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สองเพลาเอาไว้ใช้งานนะครับ วิ่งดีนะครับ 730,000นะครับ จากทรัพย์รุ่งเรืองการช่างนะครับ หรือท่านจะสนใจต่อเป็นกระบะเทรลเลอร์นะครับ กระบะเทรลเลอร์6ล้อ10ล้อเรารับนะครับ เข็นรถเกี่ยว เข็นแมคโครนะครับ ทางอู่รับต่อนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม